ก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับตัวละครที่หลายคนต่างเฝ้าหาและคิดว่ามันจะมาจริงๆหรือเปล่ากับถังซานร่างสองเทพสถิต สำหรับตรงนี้เนี่ยเป็นตัวละครพิเศษที่บอกเลยว่าพิเศษยิ่งกว่าที่คิด มีอะไรในตู้ยังไงกันบ้างพร้อมสุ่มรากกันสักหน่อย ดูสิว่าเขาจะรักเรา เหมือนที่เรารักเขาหรือเปล่าไปดูกันครับ อ่าแล้วครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับ สัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับกับตู้ถังซานร่างสองเทพสถิตนะครับ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ยจะขออธิบายเพิ่มเติมไว้ก่อนนะครับว่าตัวละครนี้ไม่มีสายนะครับและก็ไม่มีสายใยด้วย ตัวละครนี้ไม่ เขาเรียกว่าไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางโลกนะครับเรียกว่า ถ้าเอามาเล่นแล้วถ้าใครได้ดูคลิปไอ้ stream เมื่อคืนจารจะรู้นะว่ามันเป็นตัวที่มายืนรออยู่บนอากาศเหมือนแมลงหวี่อ่ะ เออไม่ตัวเหมือนแมลงวันจริงๆมันยืนอยู่ข้างบนอากาศนะครับ มันจะเป็นตัว stand นะครับ แล้วก็เพิ่มสล็อตสำหรับไต่เทพ โดยตรงกลางตัวละครที่เจ็ดนะครับ ตอนนี้ก็คือถังซานร่างสองเทพนั่นเอง ตัวละครนี้เราไม่จำเป็นที่ต้องมาหากระดูกหรือว่ามาฟาร์มกระดูกฟาร์มแหวนอะไรให้เขา เขาจะมีแหวนที่ต้องฟาร์มของตัวเขาเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกระดงกระดูกในการใส่ตัวเนี่ยก็ไม่มีเหมือนกัน และแถมนะครับข้อเสียของตัวละครนี้เลยเนี่ยคือถังซานร่างสองเทพ ไม่สามารถใช้เศษทองในการอัพได้นะครับ ดังนั้นต้องเปิดจากตู้เท่านั้น โดยตู้นี้นี่จะมีเวลาทั้งหมด สิบแปด วันให้กับเราในการสุ่มนะครับ แล้วก็ไม่สามารถ test การเล่นได้ด้วย โดยตู้ step นะครับ แล้วก็สุ่ม ยี่สิบ สาม เอ้ย สามสิบ หกสิบ เก้าสิบ เนี่ย ก็จะได้เหมือนเดิมในการสุ่มลุ้นเทพถังซานนะครับ ร่างสองเทพ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็จะมีปีกซ้ายนะครับ อันนี้คือปีกแห่งเทพสมุทรนะครับ จะทำให้ทุกครั้งที่เราใช้ skill ของเทพสมุทรเนี่ย last damage ของศัตรูหรือว่า damage ท้ายสุดของตัวศัตรูจะได้รับเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือง่ายๆว่ากระดูกชิ้นนี้เหมือนกระดูกแขนหรือกระดูกขาครับ เป็นกระดูกสายตีกระดูกสาย พี วี อี นะครับ แล้วก็ขวามือนะครับจะเป็นทางด้านของปีกตัวทางด้าน เทพอาชูรานะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของตัว damage ในการตีเนี่ยแรงเพิ่มขึ้นถึง หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยใน turn แรกๆ แล้วก็เบาเบาลงทุกๆ turn นะครับ turn ละหนึ่งร้อย อันนี้ก็เหมือนพวกแหวนผีเสื้อ แหวนอ่าเนตรมารอะไรพวกนี้ครับ ที่ทำให้ต้น turn แรงมาก แล้วค่อยเบาลงเรื่อยๆ มันคือต้น turn สำหรับ พี วี พี นะครับ แล้วมันก็จะค่อย drop ลงมาแต่ว่า base มันก็ยังดูไม่น่าเกลียดนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึก detail นะครับ มันจะมีทั้งหมด สาม ขั้นของตัว แหวนนะ <coughs> เสียงอาจจะแหบๆหน่อยนะครับ เขาบอกอันนี้อย่างที่บอกไปว่าตีแรงเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุด หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ทลายหนึ่งอรุณนะครับซ้อนทับได้ยี่สิบชั้นนะครับ ขั้นสองนะครับ เมื่อนำถูกไปใช้กับศัตรูจำนวนของตัว กรงขังของเทพสมุทรเนี่ยจะถูกนำไปใช้กับศัตรูในเวลาเดียวกันด้วยนะครับ แล้วก็สามนะครับ ทักษะเสียงเงียบแห่งท้องสมุทรนะครับเปิดใช้งานจะเปิดใช้งานกรงขังสมุทรเนี่ยจำนวนสิบชั้นกับศัตรูทั้งหมดทันทีนะมันจะมีขั้นในการเอาไปอัพด้วยก็อารมณ์คล้ายๆอัพดาวครับหนึ่ง สี่ หกเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยครับมันเหมือนกระดูกนั่นแหละนะแต่ว่านี้จะเป็นตัว stand ด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็น ตีแรงเพิ่มขึ้นนะครับในช่วง stage ต้นนะ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หนึ่งดาวนะครับ สามารถซ้อนทับได้สิบขั้นนะครับ ระระดับสองนะครับ พลังแห่งอาชูล่าเนี่ยจะได้รับจำนวนที่เท่ากันด้วยนะครับ แล้วก็ขั้นสามนะครับการตัดสินครั้งสุดท้ายเปิดใช้งานเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดจะได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์อาชูล่านะครับห้าชั้น ก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมตีแรงเพิ่มขึ้นด้วยนั่นแหละ แล้วก็เอฟเฟกต์ทำดาวนะครับห้าดาวนะครับเริ่มต้นเลยนะมันจะเป็นตัวละครระดับเทพนะครับหรือว่าระดับ เอส ซี บวก ก็จะได้ตั๋วมานะครับถ้าหากว่าทำดาวถึง แล้วก็นี่เป็นทางด้านของ skin นะครับ skin อันนี้เป็นร่างดั้งเดิมนะครับดั้งเดิมก็เท่แล้วนะอืม ตัวละครตัวนี้เนี่ยขี้งกหน่อยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราไม่สามารถ ยัดเศษทองได้ ครับ แม่กรอบโปรไฟล์ระดับ เอส พี เทพสวยจริงๆนะครับ แล้วก็เมื่อเราสุ่มเทพสมุเอเทพสองเทพออกนะครับเราจะสามารถ ใช้อันนี้ได้ในการตามล่าหามันจะมีแหวนเป็นแหวนล้านปีของตัวเทพสมุทรด้วย ไอแหวนล้านปีของสองเทพเนี่ยอืมเรียกสองเทพไปกันติดปากเคยชินจริงๆก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับฟังก์ชันใหม่นะครับอันนี้ อันนี้คือแหวนเทพนะครับเห็นไหม แหวนเทพอันนี้จะเอาไว้ใช้กับตัวถังซาน สองเทพเท่านั้นนะครับ เมื่อเราสุ่มเขาออกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะสามารถนำมาใช้ได้นั่นเอง มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเรามาดูที่หาตั๋วกันก่อนนะครับตั๋วเนี่ย เราสามารถซื้อได้ในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบแปดแล้วก็ร้านค้าตั๋วเนี่ยมันจะเหมือนกับร้านค้า ตัวตั๋วทั่วไปเลย นี่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับหรือว่าเซิร์ฟไทยก็หกร้อยสี่สิบป่ะเนี่ย สิบใบเท่ากันเลยครับอัตราแลกหนึ่งต่อหนึ่ง จัดไปเลยนะครับ จัดไปเลยหมดตู้เลยไหมอ่ะเหลือไว้สิบเก้าใบแล้วกัน น่าจะมีร้อยกว่าใบแล้วนะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดใบครับมาดูว่า เทพจะรักเราแค่ไหนครับอืมตัวเราก็ไม่มีแถมอัดเศษตัวละครไม่ได้ด้วย อันนี้บอกเลยลำบากแล้วเราไม่สามารถฟาร์มเศษตัวละครรายวันได้นะครับ ส่วนตัวนี้หลายๆคนถามว่าสุ่มตู้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมสุ่มได้แต่ คุณต้องสุ่มตัวละครถังซานออกก่อนมันจะมีตู้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวถังซานเองครับ ไปลุยครับ เราใส่ปกติ เอส พี บวกเอาไว้ในตัวละครนะครับ เพื่อเป็นการเรียก ถังซานเทพ เอส พี บวกคนได้กันเยอะแล้ว จงมาอยู่กับเราบ้าง อ่า ถังซานร่างสองเทพ หากว่าว่าหากว่าพระสั่งซ้ำจังมีอยู่จริง จงมาอยู่กับข้าเถิดอุ้ย สามสิบครับแหม มันก็ต้องแบบ เขาเรียกว่ามีการวอร์มวอร์มมือกันเกิดขึ้น โอ้โห อันนี้จริงๆเนี่ยห้ามหยุดดวงนะครับ เจ้าแม่วาเหรียญบอก ถ้ายังไม่ออกทองอย่าเพิ่งหยุดนะครับ หรือออกอะไรก็ตามนะ อย่าเพิ่งไปหาสเต็ปนะครับ โอ้ลึกมาก ไม่แน่ครับ ไม่แน่ ไม่แน่ครับ อืม โอ้โห double ทอง เบนจามานอาอิน โอ้โห ไม่เคยทิ้งกูไปไหนจริงๆ ขอบคุณที่รักกันจริงๆนะครับ แต่ว่าเราชอบดวงดีตรงเนี้ย ไปถังซานทองเทพ ไม่ใช่ หน้าตาไม่ใกล้เคียงเลย ไป สุ่มสิบใบแล้วไปสุ่มสเต็ปหกสิบดีกว่าครับ เพราะว่าเราต้องการสุ่มที่มันเป็นของเทพนะครับ หากว่าพระสั่งซ้ำจังถือโป๊ยกายไป ฮะ อีเหี้ยหัวอู่อีสัตว์ เฮ้ย กู เหี้ยตัวละครเกมเยอะแยะแม่ง หัวอู่มารักกูตอนนี้สองตัวคืออะไรนี่ อืมโอ้โหทองอีกแล้ว กายแท้แมว โอ้ยไม่อยากได้ มาทำไมเวลานี้ครับพี่ ห้าสิบใบสุดท้ายแล้วเนี่ย มีเวลาสิบแปดวันก็จริงอ่ะ ฮ่าฮ่ามาแล้วเบ่งกล้าม สองสแตน ถังซานเทพฮ่าฮ่า โอเค นะครับเก้าสิบใบเป๊ะๆนะ ได้อยู่แต่เหลือสี่สิบใบแล้ว แถมไหมแถมหรือเปล่าแถมหรือเปล่า แถมหรือเปล่าครับแถมหรือเปล่าอึ๊บแถมไหม ไอ้เหี้ย จริงๆก็ไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่เห็นนะครับ ไม่มีใครเห็นเนาะ ไม่มีใครเห็นหรอกครับ ไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่จารย์เห็นจริงๆนะเมื่อกี้ คือจารย์กำลังคิดอยู่ว่า จารย์กำลัง ฝันอยู่หรือเปล่า มัน มันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ มัน มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆเหรอ เราหรือว่าเรากำลังคิดไปเองอะเมื่อเราสุ่มตัวละครออกนะครับ มันจะมีช่องนี้เกิดขึ้นเห็นไหม อันนี้จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ออกนะครับ แล้วก็จะมีเห็นไหม สามารถเลือกแหวนได้ครับ แต่อย่างนี้เราก็ต้องเลือกเศษปะอ๋อ เลือกเศษได้เฉพาะตัวละครห้าดาวแดงเท่านั้นด้วยครับ โอ้โห แต่ตู้สุ่มเท่มากครับ ตู้สุ่มเท่มากครับ อันนี้ก็จะเป็น skill เขาครับ อืม ขออนุญาต cap ภาพเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ สำหรับ แหวนแต่ละวง cap ไว้ความสามารถ นะ เดี๋ยวไป อธิบายให้ทีเดียวแล้วกันนะครับ อันนี้ได้เลยนี่หว่าเฮ้ย กด แม่เจ้า ไม่อยากเชื่อว่าสิ่งเมื่อกี้จะเกิดขึ้นกับจาร ก็ประมาณนี้นะครับ ตู้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไป ลุยต่อครับ การันตีตัวละครจารลืมบอกใช่ไหม หลายๆคนจะถามนะครับ การันตีถังซานคือ สี่ร้อย นะครับ การันตีถังซานปกติอะ สี่ร้อย นะครับ การันตี สี่ร้อย แล้วก็ตู้นี้จะการันตี การันตี สามร้อย เหมือนกันกับตู้ปกติที่เราเคยสุ่มเลย ที่มันจะเป็นเทพสมุทร นะครับ หลังจากเราได้ตัวละครแล้วนะ อย่างน้อยก็ออกสีแดงได้อยู่ครับ ไม่ใจร้ายกับเรามากเกินไปก็ดีแล้ว อืม อืม ทอง ต้องสุ่มจนได้ห้าดาวแดงอะ แล้วก็มาสุ่มหาแหวนมันต่ออะ แหวนเทพอะ <laughs> บอกได้คำเดียวครับ โอโจ้แน่นอนครับ อันเนี้ย โอ้โห ฟ้าล้วนยาวๆ หมดตัวแล้วพี่ เนี่ย ถือว่าลึกมากๆแล้วนะ ร้อยห้าสิบ ครับ ก็ <coughs> มีเวลาเหลืออีก นานเลยครับ ก็จะไอ้นั่น นั่นแปลว่า จะไม่มีตู้รีรันหรือตู้อะไรมาแบบนั้นเลยปะเนี่ย เพราะว่า อยู่กันยาวๆนะครับ แต่ว่าในนี้ก็มีตั๋วแจกฟรีเพิ่มอยู่นะ ถ้าใครจะมา ซื้อในอันนั้นครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเอามาลองใช้งานดูครับ นี่ครับ มันก็อยู่แบบนี้นะ ส่วนเรื่องรายละเอียด detail รีวิวเนี่ยเดี๋ยวจะลงให้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เรา เราสามารถอัพ skill ได้ว่าเราอยากได้สายไหนสายไหนครับ อันนี้น่าจะขึ้นอยู่กับว่าเราทำดาวได้กี่ดาวครับ เนี่ย อยากอัพเป็น skill ประเภทแนวไหนครับ แล้วก็จะมี skill ข้างในครับ เห็นไหม จะมี skill ข้างในที่เอาไว้ปลดปีกเห็นไหม ถ้าปลดปีกเราเราจะได้ buff เพิ่มเติมนะครับ ของสายใยเทพด้านในด้วย นี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัวด้านในนะครับ แล้วก็จะมีเป็น หน้า skill นะครับ นี่ขึ้นหน้า skill ที่มีอยู่นะครับ ปลดล็อกนะครับ เห็นไหม จริงๆอ่ะมันปลดล็อกได้สาม skill ครับ เนี่ย ก็คือสี่ไอ้ห้าดาวเหลืองที่เราได้มา ปลดล็อกได้นะครับ นี่ อันนี้ต้องได้หนึ่งดาวแดงเห็นไหม อันนี้จะเป็น พี วี พี ครับ แล้วก็ใส่อันเนี้ยไปเลยครับสาม skill อืม แต่ว่าข้างบนเนี้ยมันจะเป็น skill เหมือนแหวนครับ แหวนสายหนึ่งแหวนสายสองเหมือนกันนะครับ สมมติว่าคุณจะใช้เนี้ยเขาก็จะบอกว่าคุณต้องสลับนะ เนี่ยอ่ะคุณต้องสลับเอามาใช้ขวามือนะครับ อ่ะคุณต้องสลับเอามาใช้ขวามือนะ อย่างนี้เลย นี่คือหน้าตาแหวนนะครับ แล้วก็สายใยพวกนี้ก็จะเป็นส่งผลต่อเนื่องกันในการเล่นแหวน เดี๋ยวเราไปลองใช้ดูครับ มันจะเป็นตัว stand ที่ยืนอยู่แบบอารมณ์เหมือนโจโจ้นะครับ ถ้าใครเคยได้ดูโจโจ้นะ อ่ะเฮ้ยถังซานย่ามันจะพันย่าเราไหมเนี่ย คือเวลาเอาไปทดลองเล่นแล้วเจอถังซานย่าแม่งชอบพันเราครับเนี่ย นี่คือหน้าตาครับ บอกเลยว่า ใครที่คิดว่าจะไม่เปิดปู่กระบี่ เอส พี บวก และมาเปิดถังซานไม่ได้นะครับ มันเป็นตัว stand นะ ไม่งั้นคุณไม่มี damage นะครับ นี่เห็นปะ เห็นไหมถังซานออกไปโจมตีครับ มันก็จะเป็น อารมณ์เป็นคล้ายๆ buff ให้กับเราครับ อืม เห็นไหมถังซานออกไปตีครับ ถ้าเป็นสาย พี วี อี ถังซานมันจะไม่ไม่ออกตีบ่อย อันนี้การเลือกสาย พี วี พี มานะครับ มันก็จะตีบ่อยทุกๆ turn ให้กับเรา เนี่ยแล้วก็ตี เนี่ยยังไงปุกกระบี่หุ้ยปุกกระบี่มันเท่จริง จึ๊กๆๆๆเห็นไหมคือมันก็จะมี skill ของฝั่งที่เป็นสีฟ้าก็จะเป็นพายุอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันครับ มันแตกต่างกันแต่ละสาย แต่ประเด็นคือถ้าจะอยากจะให้เห็นทุกสายเนี่ย ดาวมันต้องดาวต้องถึงอ่ะ อืมอาจจะต้องรอน้องๆ ทำดาวทำดาวมาให้เราลองยืมรีวิวนะครับ ไม่งั้นเนี่ย เราไม่เห็น skill ทุกสายของเขาแน่นอนครับ นี่ครับ มันก็จะตีเป็น skill สีตีสีฟ้ามันก็จะเป็นพายุของตัวเทพสมุทร อันนี้ก็จะเป็นของดาบอชูรามันก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆแบบนี้ครับปึ๊บๆนะครับ แต่จารย์ชอบ skill ที่มันยิงเหมือนฝนดาวตกยิงแบบไปข้างหน้า เหมือนไปคล้ายดาบดาวตกอะ เท่ดีครับ นี่ครับเห็นไหมจะฟันโจมตีให้กับเราครับเป็นตัว stand ที่ยืนอยู่ด้านบน เท่ไหม อย่างจาบนะครับ นี่ แล้วก็ถ้าเปิดกายแท้นะครับ บอกเลยว่าโอ้โห ยืนเด่นตั้งงานนะครับ นี่ไงถังซานร่างสองเทพของเราเท่นะเออจัดว่าเท่นะครับเป็นฟังก์ชันที่เอามาเพิ่มแบบ เหมือนเป็นเทพเหมือนเป็นตัวอวตารช่วยครับ เออเท่ดีครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาตัวน้องมายืนดีกว่า เขาไม่มีสายใยนี่หว่าลืม <laughs> เทพไม่มีสายใยครับเทพไม่รู้จักใครทั้งนั้นนะ ใส่ได้เลยปะเหมือนจะใส่ได้เลยนี่ถ้าจารย์จำไม่ผิดอ่ะใส่ได้เลยครับ นี่ครับโอ้โห เชี่ยอย่างเท่ครับ ถังซานร่างสองเทพเรานี่ตาสองสีด้วยนะครับ โอ้เป็นลูกครึ่ง ไทยเวียดนามเอ้ยไม่ใช่ ก็ประมาณนี้เลยนะ อืม ถ้าใครอยากจะลองมา สัมผัสนะครับก็เก็บตรงเก็บตัวเอาไว้นะเพราะเจอตุปุกบี เอส พี บวกกับ ถังซาน เอส พี สองตู้ติดๆใหญ่ๆขนาดนี้ก็น่าจะเจ็บกันระนาวน่าดูครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตู้ถังซานร่างสองเทพนะครับก็ถือว่าจะดวงจันทร์ยังดีอยู่กับเซิร์ฟเวอร์จีนเหมือนกันนะก็ออกไม่ ไม่การันตีนะครับแต่ว่าถ้าจะไปเอาถึงปีกเทพสมุทรกับปีกอาชูล่าก็คงยากหน่อยตัวหมดแล้ว นะครับเนื่องจากมันใช้เศษอัดตัวละครไม่ได้นี่แหละคือประเด็นเลยอะ เราต้องแบบ ทำดาวตัวละครให้มัน อัพอัพถึงนะครับจริงๆอันนี้มันอัพดาวถึงแต่มันก็ไม่ให้นะแต่ว่าจะต้องเลื่อนขั้นขึ้นไปอีกถึงจะได้ตั๋วเพิ่มเติมนะครับ ให้เวลาเวลาเยอะนะครับแต่แลกกับการที่ ไม่สามารถอัดเศษได้ต้องใช้ความอดทนในการสุ่มอย่างแน่นอนนะอันนี้ต้องเปิดเป็นทีละวันทีละวันเรื่อยๆคงไม่มีใครสามารถ จัดจัดว่า สองพัน ใบเนี่ยจะทำห้าดาวแดง ต้องวัดดวงเยอะเลยจะออกหรือเปล่าไม่งั้นเนี่ยจะต้องมาเปิดตู้ rate อะคุ้มกว่าฉะนั้นเนี่ยต้องเปิดวันต่อวันวันต่อวันวันต่อวันครับ day one ห้าดาวแดงคงเป็นเรื่องที่ยากเลย งั้นเดี๋ยวลองแวะดูนะครับว่า มีคัน เต็มที่สองดาวแดงครับ สองดาวแดงเต็มที่ตอนนี้นะครับเพราะว่าสามดาวแดงครับ อืมเต็มที่ตอนนี้สามดาวแดงเลย น่าจะต้องเปิดเป็นรายวันเรื่อยๆครับ คงไม่มีใครสามารถแบบอัดไปเรื่อยๆเพื่อไม่เห็นจุดมุ่งหมายได้อย่างน้อยๆสุ่มตู้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสออกมันก็ดีกว่านะครับก็ประมาณนี้สำหรับตู้ถังซานร่างสองเทพมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิป สำหรับคลิปนี้จันเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกูรักแค่ฟานขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกรอกโค้ด ดับเบิลยู เค ศูนย์ สอง ประจำช่อง WineNight Gamer ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมีความคิดเห็นอะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปหากต้องการสนับสนุนนะครับก็สามารถ donation ทางด้านของ True Money Wallet หรือว่า Super Chat กันได้นะอันนี้ True Wallet จารเปลี่ยนเบอร์เป็นเบอร์อีกเบอร์หนึ่งแล้วนะครับอย่าลืมเช็คดีๆก่อน donation กันด้วยขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางเลยสำหรับทุกๆคนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ